สวัสดีครับมาพบกับผมช่อง Mr.โยนะครับ เริ่มใหม่ เมื่อกี้ ติดรถไม่ได้เนื่องครับ นี้มาเริ่มใหม่ครับมาดูวัวที่ซื้อมาเพิ่มเมื่อวานนี้ครับ ว่ามีกี่ตัวครับ ไปดูกันเลยครับ ครับสวัสดีครับ กับช่อง Mr.โยนะครับ มาดูวัวครับที่ซื้อมาเพิ่มเมื่อวาน ไม่รู้ว่าตัวไหนบ้างนะ แต่ว่า ที่แน่ๆ น่าจะเป็นตัวที่นอนอยู่นะครับหนึ่งตัว ตัวที่นอนแล้วก็นู่น ตัวผอมๆสอง สามน่าจะเป็นตัวนี้ แล้วก็ สี่ตัวโน้นมั้งครับ ครับ เปียวครับเปียว เปียว ตัวผอมเล็กมากครับตอนนี้เอามาขุนนะครับ ตอนนี้น่าจะ เป็นลูกผสม ชาโลเล่มานะครับหรือเป็นชาโลเล่ก็ไม่รู้ แต่นี่ตัวนี้เป็นชาโลเล่ มานับดูครับว่า คอกนี้กี่ตัวแล้ว นี่ หนึ่งสองสาม สี่ห้า หกเจ็ด แปดเก้าสิบ สิบตัวครับคอกนี้ เต็มแล้ว คอกนี้สิบตัวครับ ส่วนฝั่งนี้สิบสองตัวนะครับนี่ดู หนึ่งชาโลเล่สอง สาม สี่ห้า หกเจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสองตัวครับฝั่งนี้ เป็นขุนแบบบ้านๆนะครับไม่ได้อะไรมากมาย ก็ให้กินเป็น อาหารฝุ่น ครับ สวัสดีหนึ่งคนครับ วันนี้มาดูวัวครับ นี่ คอกนี้จะรวมทั้งหมดก็ ยี่สิบสองตัวครับ เอามาขุนขุนเนื้อ ขุนแบบบ้านๆนี่แหละครับก็คอกก็ธรรมดาครับ นี่ เปียวครับ ตอนนี้มีเขานะ เดี๋ยวเขา พร้อมครับตัวเล็กรุ่นเล็ก ราคา ตัวละสองหมื่นกว่านะครับ ราคาต่างกันไป ที่ซื้อมา มีแต่ราคาสองหมื่นกว่านะครับ ตัวนี้ ทั้งหมดยี่สิบสองตัว ตัวนั้นจะผอมมากเลยนะ ไม่รู้เท่าไหร่ แต่ผอมมาก ตัวอ้วนก็มี ฝั่งนี้ซื้อมาก่อนก็เริ่มมีเนื้อมีหนัง ขึ้นแล้วนี่โดยเฉพาะเจ้าตัวนี้ครับ ไอ้บามันนี่นี่ นี่ นี่ เริ่มมีเนื้อแล้วครับ ที่มองเห็นก็มีตัวนี้นะครับหนึ่งแล้วก็ตัวนั้น สอง พอจะมีเนื้อมีหนังบ้างแล้ว ครับ สวัสดีครับ ดูวัวครับ แล้วก็นี่ครับ เป็นรถที่ บรรทุกมา กระบะอีซู ใช้ในการขนย้ายมาจากตลาดนะครับ โอ้ น้ำก็จะหมดแล้วครับ สงสัยจะได้สูบน้ำให้ ไม่ยากครับนี่ครับ มีบ่อ บ่อน้ำ แล้วก็ใช้เป็นเครื่อง ปั่นไฟนะครับ ใช้เป็นเครื่องปั่นไฟ ในการสูบ ตัวนี้ เอามาครอบ ไว้เฉยๆนะครับ กันวัวชนมัน ครับสภาพฟาร์ม ก็ประมาณนี้แหละครับแบบบ้านๆ ไม่มีอะไร มากมาย นี่ก็จะเป็น แกบดำครับแกบเผา เอามารองพื้น ใส่คอกให้วัวครับ ชมวัวกันครับนี่ ตัวที่หิวก็กินไปครับ กินไป อาหารก็จะหมดแล้ว นี่เหลือสองกระสอบครับ อันนี้ต้องไปเอาอาหาร พวกนี้ก็รอกินครับเดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยว เอาให้ ข้อก็จะเป็น ตีไม้ ยูคาทำราวกั้นครับ ธรรมดาเรานี่แหละ ให้อาหาร ให้เป็นหญ้าแล้วก็เป็นฟางครับ ตัวนี้จะเป็น หญ้าแล้วก็ใบข้าวนะครับตัดจาก นาตัดใบข้าว มันหญ้าเยอะก็ต้องตัด ตัดแล้วเราก็เอามาให้วัวกินครับ มาให้ไอ้พวกนี้ นี่นี่นี่ดูตัวนี้ ผอมมากเลย ไอ้ตัวนี้ผอมเล็กโอ้โห ตัวนี้น่าจะเลี้ยงนานเลยครับนี่ เกือบปีแล้วมั้งนี่ยังจะอ้วน พวกนี้ ไอ้เจ้านี้ก็ อ้วนบ้างแล้ว เดี๋ยวเราไป ดูฝั่งนู้นกันบ้างครับเป็นวัวโคม แม่ลูกนะครับ แล้วก็มีควายด้วย ตอนนี้ นี่อ้วนแล้วนะครับ ไม่ใช่ท้องนะนี่อ้วนครับ กินอาหาร อ้วน ส่วนนี้เป็นลูกนะครับ นี่วากิว เป็นควาย ตัวนั้นแม่ลูกแล้วก็มีชาโลเล่ด้วยครับ ชาโลเล่ เดินดูครับ คอกวัวแบบบ้านๆครับไม่มีอะไรมาก นี่ เป็นไทย ดู ฝนมาครับคอกเป็นเลนเป็น ดินเหนียวเป็นเลนเลยครับ อ่ะมาแล้ว ไอ้เจ้าเตี้ย ไอ้เจ้าเตี้ยหิวแล้ว ไอ้เจ้าเตี้ยตัวนี้จะเป็นแม่ของตัวนี้นะครับ เป็นแม่ของชาโลเล่ตัวนี้ แม่เป็นพันธุ์ไทยนะครับ แล้วก็ทับผสมลูกออกมา เป็นตัวนี้ ชาโลเล่ตัวเมียครับ ตัวนี้ก็ผสมแล้ว อ้วนดีครับ ดู ยาว ส่วนนั้นก็เป็นน้องนะครับ ชาโลเล่เหมือนกัน เป็นน้อง ครับ บรรยากาศก็คอกก็จะเป็นประมาณนี้ครับ คอกวัว ไม่ได้ใหญ่โตเลยครับ ประมาณนี้ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับ กับช่อง Mr.โยหนึ่งในดวงใจด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ